ทเขาฝากมาอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ตึงเครียดในหลายภูมิภาคทั่วโลกนะครับเศรษฐกิจในหลายประเทศเริ่มฟื้นตัวและตอนนี้นะครับที่เข้าสู่ฤดูร้อนนะฮะก็เรียกว่าส่งผลให้ความต้องการในการใช้พลังงานเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับคุณผู้ชมครับปตท.เองเนี่ยนะฮะจึงอยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมใจกันประหยัดพลังงาน ซึ่งก็ทำได้หลายวิธีทีเดียวนะฮะ โดยการประหยัดพลังงานนะครับทำได้ง่ายและเริ่มได้จากตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ได้มาตรฐานมีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าเปิดแอร์นะครับก็ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาและเปิดพัดลมพร้อมกันนะฮะเพื่อกระจายความเย็นซึ่งจะทำให้แอร์นั้นทำงานน้อยลงนะครับ ถอดปลั๊กไฟครับแล้วก็ปิดสวิตช์ทุกครั้งนะฮะหลังการใช้งานแล้วซึ่งวิธีนี้นะฮะนอกจากจะช่วยประหยัดพลังงานแล้วเนี่ยยังเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะครับหรือว่าเลือกใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ที่มีกำลังวัตต์เหมาะสมแทนหลอดทั่วๆไปธรรมดาเนี่ยนะฮะก็แล้วก็ยังมีการหยุดรีดผ้าบ่อยๆอันนี้ก็ช่วยได้จัดระเบียบและทำความสะอาดไม่เปิดปิดตู้เย็นบ่อยซักผ้าครั้งละมากๆแช่ก่อนซักและใช้น้ำอุณหภูมิปกติเพื่อไม่ให้เครื่องซักผ้านั้นทำงานหนักซึ่งนี่ก็จะช่วยประหยัดค่าไฟได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ มาร่วมกันใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าทั้งน้ำมันและไฟฟ้านอกจากจะลดค่าใช้จ่ายของเราแล้วนะครับยังช่วยลดค่าใช้จ่ายของประเทศในช่วงวิกฤตพลังงานในขณะนี้อีกด้วย มาร่วมใจประหยัดน้ำมันไฟฟ้าก้าวผ่านวิกฤตพลังงานไปด้วยกันนะฮะ